พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
บะกุดเต๋สไตล์แต้จิ๋วนะครับก็เป็นเมนูที่เราไม่ต้องใช้เครื่องเทศอะไรมากมายครับเราจะอาศัยความหอมหวานจากกระดูกหมูเป็นหลักครับเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยนำเส้นมักกะโรนีลงไปต้มก็ออกมาเป็นเมนูโปรดของคุณหนูได้เลยทันทีครับสูตรนี้ผมใช้เป็นกระดูกอ่อนหมูเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็สามารถ enjoy เมนูนี้ได้เช่นกันครับก็เริ่มด้วยการต้มกระดูกหมูก่อนเลยนะครับวันนี้ใช้เป็นกระดูกอ่อนหมูครับก็ใส่น้ำลงไปนะครับแล้วก็ตั้งไฟเลยนะครับเมนูพวกที่เราต้องการความหอมหวานครับของตัวเนื้อสัตว์หรือว่ากระดูกเนี่ยให้มาอยู่ที่น้ำซุปเนี่ยเราก็จะเริ่มต้มด้วยน้ำที่เป็นอุณหภูมิห้องเลยนะครับ ในระหว่างที่น้ำกำลังเริ่มเดือดนะครับเราจะเห็นฟองนะครับขึ้นมาแล้วก็ช้อนขึ้นมาได้เลยนะครับน้ำซุปของเราจะได้ใสๆนะครับน้ำเดือดนี้นะครับเราก็จะคอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะครับประมาณสัก5นาที10นาทีนะครับมันก็จะสามารถกำจัดพวกเศษคราบพวกนี้ออกไปได้เยอะเลยทีเดียวครับผ่านไปประมาณ10นาทีแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะใส่กระเทียมนะครับเป็นกระเทียมจีนสูตรนี้ผมไม่ได้บุบนะครับก็ใส่ไปทั้งลูกแบบนี้เลยก็จะมีเห็ดหอมแห้งนะครับที่เราแช่น้ำเอาไว้แล้วนะครับพริกไทยขาวนะครับอันนี้ตอนแรกที่บอกว่าจะทำให้เด็กๆนะครับกินเราก็เลยไม่ใช้เป็นพริกไทยป่นครับผมใส่ทั้งเม็ดไปเลยแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเท่านั้นเองครับพอเดือดดีแล้วนะครับผมก็จะปิดฝานะครับแล้วเราก็จะเบาไฟนะครับตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับประมาณ1ชั่วโมงครึ่งครับ โอเคครับตอนนี้ครบ1ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับเราก็จะใส่เกากี้ลงไปนะครับจริงๆตัวบากุเตะก็คือจบเท่านี้เลยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะใส่เส้นมักกะโรนีลงไปด้วยนะครับเวลานึกถึงเส้นพาสต้าต่างๆนะครับนึกถึงพาสต้าแอคเนซี่ครับเพราะว่าแอคเนซี่นะครับเขาเป็นแบรนด์ชั้นนำจากอิตาลีครับทำจากข้าวสาลีดูรัมชั้นดีครับผ่านกระบวนการนะครับอบด้วยอุณหภูมิต่ำเป็นระยะเวลานานครับทำให้ได้เส้นที่มีสีเหลืองทองสวยงามมีความเหนียวนุ่มหนึบครับสำหรับเส้นที่เราใช้วันนี้นะครับก็จุดประสงค์ตอนแรกคือต้องการทำให้เด็กเล็กๆกินนะครับก็เลยเลือกใช้เป็นเส้นมักกะโรนีแบบข้อเล็กหรือว่าในชื่อชิฟเฟอรินีริกาตี้เบอร์38นั่นเองครับถ้าเราดูที่เส้นนะครับจะมีสีเหลืองทองสวยงามครับถ้ามีคำว่าริกาตี้อยู่นะครับก็จะหมายความว่าเส้นตัวนั้นนะครับจะมีผิวที่เป็นรอยหยักแบบนี้ครับเวลาที่เอาไปทำเมนูประเภทผัดซอสต่างๆนะครับมันก็จะทำให้ซอสเนี่ยสามารถเกาะเคลือบอยู่ที่ตัวเส้นได้มากยิ่งขึ้นครับเรียกว่าได้รสชาติเต็มๆเลยบนซองของแอคเนซี่ทุกซองนะครับก็จะมีวันผลิตวันหมดอายุบอกอยู่แล้วก็จะมีระยะเวลาในการต้มบอกนะครับว่าเส้นประเภทไหนต้มนานกี่นาทีครับถึงจะได้ระดับอัลเดนเต้อย่างตัวนี้นะครับก็9นาทีครับน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับคนเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็จะปิดฝาจับเวลา9นาทีครับ ครบเวลาแล้วนะครับเราก็เปิดได้เลยตัวน้ำซุปนะครับตอนนี้เนี่ยเราตักมาชิมดูก่อนได้นะครับเพราะว่าหม้อที่เราใช้หรือว่าตัวเตาแก๊สที่เราใช้ครับแต่ละบ้านจะไม่เท่ากันบางทีเนี่ยถ้าน้ำมันระเหยไปมากนะครับก็จะได้ซุปที่มีรสชาติเค็มนะครับวิธีแก้คือเติมน้ำเปล่าเข้าไปหรือว่าถ้าซุปของเรายังจืดอยู่นะครับเราก็สามารถเคี่ยวต่ออีกสักครู่หนึ่งเพื่อให้มันงวดลงมาได้ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ อย่างที่บอกนะครับว่าตอนแรกเนี่ยเราทำเมนูนี้มาเพื่อเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ใครที่อยากทานเผ็ดๆนะครับก็สามารถเอาพริกไทยขาวนะครับมาใส่ทีหลังได้ครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ